สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boy คนเก่งครับผมช่องที่มีเรื่องราวทั้งความสนุกและความหลอนควบคู่กันไปสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวครับผมต้องขอบอกกันเลยว่า ผมต้องขอโทษด้วยที่ลงคลิปเนี่ยช้าไปต้องขออภัยพี่ๆน้องๆทุกคนเลย แต่วันนี้ผมมาลงให้แล้ว พร้อมกับเรื่องราวที่เรียกได้ว่าหวังว่ามันคงจะเป็นความรู้ให้กับทุกๆ คนในช่องของผมเลย ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนนั้นไปดูประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดในโลก ที่ยูเนสโกนั้นบันทึกเอาไว้ ทุกคนคิดว่าเป็นประเทศอะไรครับ ประเทศจีน กัมพูชาหรือเปล่าล่ะหรือว่าจะเป็นประเทศไทย หรือจะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกา วันนี้ผมเชื่อว่าหลายคนนั้นอาจจะรู้แล้ว แต่ยังมีคนส่วนมากเลยที่ยังไม่รู้ แต่วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้และไปสนุกกันเลยครับ เกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่น ประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดในโลก จริงๆแล้วเนี่ยประเทศญี่ปุ่นนั้นถูกค้นพบเนี่ยประมาณ 20,000 กว่าปี แต่จริงๆแล้วเนี่ยตามโบราณคดีต่างๆเนี่ยคาดการณ์ไว้ว่าประวัติศาสตร์ความเป็นมาของคนญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะมียาวไปเลยกว่า 200,000 ปีเลยทีเดียว ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆ เพื่อการแจ้งเตือนที่ดีของช่องเราด้วยนะครับ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมและอย่าลืมคอมเมนต์ด้วย ไปพบกับคลิปกันเลยครับผม ถ้าเราจะมาพูดถึงประวัติศาสตร์และโบราณคดีต่างๆเนี่ยเชื่อว่าประเทศเอเชียของเรานั้นมีอารยธรรมที่สวยงามรวมถึงโบราณวัตถุหรือโบราณคดีต่างๆเนี่ยให้ศึกษากันอยู่มากมายเลยทีเดียว ที่ไม่แพ้กับทวีปอื่นเลยทีเดียว และก็เป็นที่จับตามองของนักโบราณคดีทั่วโลกอีกด้วย เพราะว่าเอเชียของเรานั้นมีความเป็นมาเนี่ยหลายเป็นหมื่นๆปีเลยทีเดียว โดยเฉพาะจีน ญี่ปุ่น หรือประเทศอินเดีย หรือประเทศอื่นๆในเอเชียรวมถึงประเทศไทยด้วยเนี่ยซึ่งมีประวัติความเป็นมาให้น่าค้นหาแก่นักโบราณคดีทั่วโลกอยู่บ่อยครั้ง ดังนั้นเนี่ยเป็นพิเศษเลยครับผมที่เอเชียเนี่ยจะมีสิ่งแปลกๆหรือสิ่งที่แบบดึกดำบรรพ์เนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยในดินแดนเอเชียเนี่ยเยอะขึ้นทีเดียว แต่ผมเชื่อว่ามีคนไม่น้อยเลยที่มองข้ามญี่ปุ่นไป ส่วนตัวผมเนี่ยเพื่อนๆผมทุกคนเนี่ยถ้าพูดกันเนี่ยถามกันว่าเฮ้ยรู้จักประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดในโลกหรือเปล่าทุกคนก็จะเดาไปต่างๆนานาเลยทีเดียว ทุกคนก็อาจจะบอกว่าเป็นจีนแผ่นดินใหญ่หรือเปล่าที่เขามีกำแพงเมืองจีนอันใหญ่เลยทีเดียว แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมา ประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานที่สุดในโลกเนี่ยโดยไม่ใช่แค่ในเอเชียนะแต่กลับกลายเป็นญี่ปุ่น วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนั้นไปเจาะและไปรู้ลึกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมา และทำไมญี่ปุ่นถึงมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาเนี่ยเยอะที่สุดในโลก วันนี้ทุกคนจะได้รู้กันครับ นักโบราณคดีได้สันนิษฐานว่าญี่ปุ่นเริ่มใช้ชื่อคำว่านิฮงนิปปนมาตั้งแต่ช่วงกลางปีพุทธศตวรรษที่ 12 จนถึงกลางปีพุทธศตวรรษที่ 13 ภาษาคันจิของญี่ปุ่นคำว่าญี่ปุ่นนั้นแปลได้คร่าวๆว่าเป็นดินแดนของดวงอาทิตย์ และญี่ปุ่นใช้ชื่อว่าญี่ปุ่นมาเนี่ยคาดว่าตั้งแต่ช่วงที่ญี่ปุ่นนั้นทำการติดต่อกับราชวงศ์ซุยของจีน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้งฉันพี่น้องเลยทีเดียว นักโบราณคดีได้ค้นพบว่ามีคนอาศัยอยู่ในเกาะญี่ปุ่นปัจจุบันนี้มากว่า 100,000 ปีแล้ว โดยคนเรียกยุคนั้นว่ายุคหินเก่า โดยคนในยุคหินเก่านั้นใช้การล่าสัตว์เป็นอาหารนั่นเอง และต่อมาในช่วงของยุคหินใหม่หรือประมาณ 10,000 กว่าปีที่ผ่านมา ก็ได้มีการพัฒนาการที่เกิดขึ้น โดยมนุษย์ในยุคนั้นเนี่ยใช้เครื่องไม้เครื่องมือหรือประดิษฐ์เครื่องไม้เครื่องมือมากขึ้นในการล่าสัตว์ โดยประดิษฐ์ธนูเพื่อล่าสัตว์มาเป็นอาหาร รวมถึงพัฒนาเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นในยุคนั้นด้วยครับ และต่อมา 8,000 ปีถึง 300 ปีก่อนคริสตศักราชสมัยโจมน มีการค้นพบว่าสมัยโจมนนั่นเอง มีการพัฒนาเครื่องปั้นดินเผารวมถึงเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยเป็นลวดลายเชือกต่างๆ รวมถึงลวดลายต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าสวยสะดุดตาจริงๆในยุคนั้น และมีการค้นพบอีกด้วยว่าประมาณ 300 ปีก่อนคริสตกาล ผู้ที่อาศัยอยู่ในหมู่เกาะญี่ปุ่นนั้น เริ่มมีการพัฒนาในการทำมาหากินรวมถึงการหาของกินมากขึ้น โดยยุคนั้นนั่นเองครับ มีการพัฒนาทางด้านเกษตร หมายถึงการปลูกพืชต่างๆ เพื่อยานชีพตัวเอง ล่าสัตว์น้อยลง เรียกได้ว่าคนยุคนั้นเนี่ยเริ่มจะมาเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นนั่นเองในยุคนั้น และยุคนั้นนั่นเองมีการพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ ที่ทำให้คนญี่ปุ่นนั้นไม่หยุดยั้งในการพัฒนามาถึงปัจจุบันนี้ โดยยุคนั้นนั่นเองมีการแบ่งว่าจะต้องทำการเกษตรมากกว่าการล่าสัตว์ และยุคนั้นเองก็เป็นยุคของการพัฒนาต่างๆ ของญี่ปุ่น ของคนโบราณของเขาที่เขาเริ่มใช้ในการทดลองต่างๆ ก่อนชาติอื่นเลยทีเดียว โดยในช่วงนี้นั่นเองครับ มีคนหลายๆรัฐเนี่ยจากรัฐเล็กๆ หรือจังหวัดเล็กๆเนี่ยมารวมตัวกันในยุคนั้นมากขึ้นทำให้เกิดชุมชนขนาดใหญ่ มีประชากรขนาดใหญ่มากขึ้น และคนในยุคนั้นนั่นเองเขาก็เอาจริงเอาจังเกี่ยวกับการเมืองของเขาเนี่ยกันอย่างจริงจัง โดยตั้งศูนย์กลางอยู่ที่ยามาเตะหรือปัจจุบันนี้ตรงกับจังหวัดนาราของญี่ปุ่นนั่นเองครับ โดยคนในยุคนี้เนี่ยมีส่วนร่วมในทางการเมืองเนี่ยมากขึ้น และเขามองถึงประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยเป็นหลักเลยทีเดียว ซึ่งไม่แปลกใจว่าทำไมญี่ปุ่นนั้นถึงพัฒนาก่อนประเทศอื่นในเอเชีย เรียกได้ว่าเป็นผู้นำก่อนจีนด้วยซ้ำครับ และตอนนั้นนั่นเองเขาได้มีการแบ่งอำนาจการปกครองเนี่ยในช่วงศตวรรษที่ 4 จนถึงศตวรรษที่ 6 โดยการที่เขาเนี่ยยกการทำเกษตรเนี่ยขนาดใหญ่เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและประเทศของเขาเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียว และในตอนนั้นญี่ปุ่นนั้นเอาวัฒนธรรมของจีนรวมถึงศาสนาพุทธเนี่ยไปเผยแพร่ในญี่ปุ่นอีกด้วย และก็ส่งต่ออิทธิพลเหล่านี้ส่งตรงไปที่เกาหลีใต้ด้วยนั่นเอง เรียกได้ว่ายุคนั้นเนี่ยญี่ปุ่นพุ่งเป้าไปที่การทำการเกษตรมากขึ้น และตั้งให้การเกษตรนั้นพยุงเศรษฐกิจตัวเองในยุคนั้นเลย และในช่วงปลายศตวรรษที่ 4 นั่นเอง เกาหลีและญี่ปุ่นรวมถึงประเทศอื่นเนี่ยกับญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งมีการติดต่อค้าขายเกี่ยวกับทำธุรกิจมากขึ้นในยุคนั้น โดยอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นในศตวรรษที่ 4 นั้นเนี่ยมากเลยทีเดียวทั้งการ หลอมโลหะทอผ้ารวมถึงการต่อเรือต่างๆเนี่ยจริงๆแต่เริ่มเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ประเทศจีน แต่จีนเนี่ยก็ส่งต่อให้เกาหลีใต้ และส่งต่อให้กับญี่ปุ่นอีกทีนั่นเอง จึงทำให้อุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นในยุคนั้นเนี่ยเยอะมากและความสัมพันธ์ที่ดีทั้ง 3 ประเทศนี้แน่นแฟ้งเป็นปึกแผ่นจนสหรัฐรวมถึงประเทศอื่นนั้น ที่กำลังแบบเกิดขึ้นมานั้น แทบจะแบบว่าเห็นทั้ง 3 ชาตินี้มารวมตัวกันเนี่ยโอ้โห กลายเป็นมหาอำนาจในยุคนั้นเลยทีเดียว ซึ่งแข็งโป๊กเลยทีเดียวสำหรับชาติอื่นๆ ที่ยังไม่ได้ฟักไข่ออกมาด้วยซ้ำครับ ญี่ปุ่นและประเทศเกาหลีใต้รวมถึงจีนเนี่ยมีการทำมาค้าขายกันอย่างยิ่งใหญ่แล้วในยุคนั้นนั่นเอง ถึงแม้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาติของเขาเนี่ยมากกว่าชาติอื่นในเอเชีย แต่ญี่ปุ่นนั้น ก็เอาอักษรดั้งเดิมของจีนนั้นมาเผยแพร่ในญี่ปุ่น โดยเริ่มจากเป็นภาพเขียนนั่นเอง และชาวญี่ปุ่นก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการแพทย์ในยุคนั้นด้วย ถึงแม้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะมีประวัติศาสตร์ยาวนานเนี่ยเขาก็ยังคงเอาลัทธิความเชื่อต่างๆ รวมถึงลัทธิความเชื่อศาสนาพุทธเนี่ยเข้าไปเผยแพร่ในประเทศของเขาด้วยครับ ความเชื่อต่างๆ ที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่นั้นก็ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอื่น รวมถึงลัทธิความเชื่ออื่นๆด้วยเช่นกัน และยังไม่รวมกับลัทธิความเชื่อของคนพื้นถิ่นของญี่ปุ่นอีกด้วย ซึ่งเรื่องราวของญี่ปุ่นนั้นยังมีให้เราได้ค้นพบอีกหลายอย่างหลายชนิดทีเดียว และที่ผมจะพาไปดูเกี่ยวกับภาพมนุษย์ดึกดำบรรพ์รวมถึงซากโบราณวัตถุของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นหลักฐานบ่งชี้ชัดว่าญี่ปุ่นนั้น พวกเขานั้นมีบรรพบุรุษนั้นเกิดก่อนใครเพื่อนเลยแหละครับ และคืออย่างที่พี่ๆน้องๆทุกคนรู้เลยว่ากว่าจะมาเป็นประเทศญี่ปุ่น กว่าจะมาเป็นประเทศแบบอย่างให้กับประเทศของเรานั้น ได้พัฒนาตามเขาเนี่ยเขาก็ได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอื่นอีกทีหนึ่งและผมเชื่อว่าทุกคนหลายๆคนเนี่ยก็เห็นประเทศนี้เป็นประเทศในดวงใจอยู่แล้วที่ทุกคนอยากจะไปเที่ยว ผมขอชื่นชมคนญี่ปุ่นอย่างหนึ่งก่อนจบคลิปเลยแล้วกันว่า พวกเขาเนี่ยไม่เคยคิดว่าเขาเนี่ยยิ่งใหญ่เกินใครเลย แล้วพวกเขาก็ไม่เคยคิดอยากเป็นมหาอำนาจด้วยซ้ำทั้งๆที่ขนาดเศรษฐกิจรวมถึงต่างๆ ในประเทศของเขาเนี่ยเขาสามารถสถาปนาตัวเองขึ้นมา ว่าเขาเป็นมหาอำนาจ คนหนึ่งยังได้เลย แต่เขาไม่เคยคิดที่จะพูดด้วยขนาดเศรษฐกิจ 5,000 กว่าล้าน US ของเขาเนี่ยเขามีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยเขาสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่าเขาก็เป็นหนึ่งในมหาอำนาจได้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าเขาจะมีการเติบโตที่เล็กน้อย แต่เขาก็พอใจในสิ่งที่เขาเติบโตขึ้นมา จนก้าวมาเป็นประเทศแถวหน้าของโลกได้ และผมเชื่อว่า ประเทศที่เติบโตอย่างยิ่งใหญ่นั้น คือก็ไม่ได้การันตีเสมอไปว่าประเทศของคุณนั้นจะแบบรอดจากต่างๆ นานา มันอยู่ที่การมีวินัยและการพัฒนาอย่างจริงจังนั่นเอง ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเคสที่ให้ประเทศอื่นได้ศึกษาเนี่ยอีกหลายเคสเลยทีเดียว ทั้งการรับวัฒนธรรมอื่น แล้วเขาก็ยอมบอกว่าเขาเนี่ยได้รับวัฒนธรรมอื่นมาจากประเทศไหนบ้างเนี่ย ผมคิดว่าหลายๆ ประเทศควรศึกษาต่อ และก่อนจบคลิปนี้ ถ้าพี่ๆ น้องๆ เนี่ยมีข้อติชมรวมถึงความคิดเห็นยังไงเนี่ยเกี่ยวกับคลิปนี้ เกี่ยวกับเรื่องราวนี้ สามารถคอมเมนต์ใต้ข้างล่างได้ คลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆ สามารถไปหาข้อมูลต่อเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาประเทศญี่ปุ่นได้อีกทีหนึ่ง เซิร์ชไปทางอินเทอร์เน็ตเลยครับผม มันก็จะขึ้นมาให้เพื่อนๆ ได้อ่านต่อ เพราะผมเนี่ยย่อมาสุดๆ เพื่อที่ไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป ผมรู้ว่าถ้าทุกคนฟังอะไรยาวๆ เนี่ยทุกคนจะเบื่อหน้าผมได้ ก่อนจากไปก็ขอแนะนำตัวอีกที ผมชื่อยูครับผม ถึงแม้ว่าชื่อช่องจะเป็นชื่อ Boy คนเก่ง แต่เดี๋ยวผมจะมาเล่าอีกทีหนึ่งว่าทำไมผมถึงไม่ใช้ชื่อยูของผมเนี่ยตั้งเป็นชื่อช่องแล้วไปใช้ชื่อ Boy คนเก่งทำไม เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไป แล้วสำหรับน้องๆ ที่รอนิทานอยู่ พี่จัดไว้ให้ ติดตามและรอคลิปต่อไปได้เลยทางช่องนี้ที่เดียว เดี๋ยวพี่มาเล่านิทานสนุกๆ เสิร์ฟน้องๆ แน่นอน และก่อนจากไปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนที่ดีด้วยครับ วันนี้พี่ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ <laughs> ฮ่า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 